แจกสูตรไก่ทอดซอสน้ำปลาบอกเลยว่าซอสสวยมากๆน่ากินแบบนี้ทำยังไงมาดูพร้อมกันครับ ไก่ทอดน้ำปลาเมนูยอดฮิตเนาะเดี๋ยวนี้เวลาไปกินไอ้นี่เชสเตอร์กิลก็ชอบนะ นะครับพี่ผมจะใช้สะโพกไก่ นะครับเวลาจะเอากระดูกออกจากสะโพกไก่นะหั่นแบบนี้หั่นทะแยงอย่างนี้ นี่บางคนพยายามแบบเลาะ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 ยากพี่หั่นทะแยง หั่นทะแยงปั๊บแล้วมันจะเห็นกระดูกพอมันเห็นกระดูกแล้วพี่ค่อยเลาะนะแค่นั้นเองก็คือต้องเลาะอยู่ดีแหละแต่เห็นกระดูกก่อนแล้วค่อยเลาะ เรียบร้อยมาแล้ว เสร็จแล้วมีถาดสักใบหนึ่งแป้งชุบทอดหรือว่าแป้งโกกิใส่ลงไปเลย ในถาดแบบนี้นะครับผมอย่าเพิ่งรีบคลุกตั้งน้ำมันก่อนเอาไปแช่ไว้นานๆมันจะแฉะตั้งน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคลุกครับไม่ต้องใส่เยอะครับพี่ประมาณสักครึ่งครึ่งกระทะก็พอใส่เยอะเดี๋ยวมันล้นเราจะทอดแบบกรอบๆเกรียมๆแต่ไม่เอาน้ำมันท่วมถ้าน้ำมันท่วมเดี๋ยวมันจะอมมากเกินไปเราจะอยากให้มันแบบเหมือนแบบแผ่ๆไปนะกรอบๆอย่างนี้ ระหว่างนี้เอาไก่มานะครับผมเอาไก่มาแล้วก็หมักง่ายๆครับพี่ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กหมักหมูหมักไก่ได้หมดเลยอร่อยนุ่ม นะครับผมไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับใครมีผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กอยู่แล้วเนี่ยครับเอาผงปรุงรสไปคลุกด้านหนังไม่ต้องไปคลุกเยอะคลุกด้านเนื้อด้านหนังไม่ค่อยมีผลอะไรด้านหนังก็แตะๆพอ ผงปรุงรสของเราหมักหมูได้ทำข้าวผัดได้ทำโอ้ยทำข้าวผัดไม่ต้องปรุงทำต้มจืดไม่ต้องปรุงอ่ะพอเอามาหมักเสร็จไก่ไม่ต้องพักนานพี่พักแป๊บเดียวแล้วก็เอาลงมาคลุกแป้งแบบนี้คลุกแป้งบางๆผมจะคลุกแบบน้อยๆนะผมจะไม่คลุกแบบท่วมๆคลุกแค่ให้แบบมันพอแบบมันกรอบๆนิดๆแต่ว่าอย่าไปคลุกแบบฉ่ำๆแบบเปียกน้ำไม่เอาพี่อย่างนั้นมันจะกินไม่อร่อยแล้วก็สลัดออกเยอะๆเลย สลัดออกเยอะๆเลยนะ เอาแค่มันพอแบบอร่อยให้มันทั่วๆหน่อย อืมตัวนี้แบบนี้ทั่วๆแต่ว่าไม่เอาหนาเอาทั่วๆแต่ไม่เอาหนา ทีนี้มาดูกันน้ำมันร้อนหรือยังอ่ะถามกันเยอะเลยเชฟทำยังไงอ่ะน้ำมันร้อนดูยังไงอ่ะบางคนเห็นฟองขึ้นเห็นควันขึ้นก็ใส่ลงไปทำไมมันไม่ร้อนอ่ะ เคล็ดลับการดูน้ำมันร้อนแบบง่ายที่สุดบนโลกใบนี้นะครับผมเคล็ดลับการเช็คน้ำมันว่าร้อนได้ยังพอที่จะทอดอาหารได้หรือยังหนึ่งตะเกียบไม้หนึ่งอัน นะครับผมอ่ะมาดูเอาตะเกียบไม้จุ่มลงไปครับอ่ะร้อนไหม ชัดเจนไหมดูง่ายๆแค่นี้ถ้าจุ่มลงไปแล้วมันไม่ฟู่แบบนี้ก็แปลว่ามันไม่ร้อนไงครับ โอเคไหมอ่ะน้องเคลียร์ไหมแบบนี้ดูรู้เรื่องเลยเนาะง่ายๆมาอ่ะน้ำมันร้อนแล้วเบาไฟลงนิดนึงเดี๋ยวไก่ไหม้
ค่ะ
แล้วก็เอาลงกระทะละจ้า เอาด้านหนังลงไปก่อนเลยจ้าแป้งชุบทอดหรือแป้งโกกิเนี่ยมันจะทำมาจากแป้งสองตัวก็คือแป้งข้าวเจ้ากับแป้งสาลีผสมกันถ้าใครอยากทำแป้งชุบทอดเองเนี่ยผมอธิบายนิดนึงอ่ะแป้งสาลีนะครับผมแป้งสาลีเนี่ยเขาจะเอามา ชุบทอดเพื่อให้ของนั้นน่ะแบบกรอบนุ่มเหมือนเทมปุระ แป้งข้าวเจ้าจะให้กรอบแข็งเหมือนตัวกล้วยแขกเพราะฉะนั้นเวลาพี่เอาไปทำของทอดเนี่ยพี่ก็เลือกเอาว่าพี่อยากได้กรอบมากๆพี่ก็เติมแป้งข้าวเจ้าไปเยอะๆพี่อยากได้กรอบน้อยๆพี่ก็เติมแป้งสาลีไปเยอะๆน่าประมาณนั้นอ่ะ เรียบร้อยอันนี้มันน้ำมันมันร้อนนะผมขอกลับนิดนึง เมื่อกี้ตอนผมลงน้ำมันค่อนข้างร้อน จริงๆแล้วจะทำสองอย่างพร้อมกันก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ไม่ไม่คล่องมากๆผมแนะนำทีละอย่างดีกว่าตัวนี้สำคัญนะครับไฟต้องเป็นไฟที่ค่อนข้างกลางไปทางอ่อน ถ้าพี่ใช้ไฟแรงสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไก่มันจะสุกด้านนอกแล้วข้างในมันจะแฉะ งั้นพี่ต้องใช้ไฟอ่อนผมใช้ไฟอ่อนสุดเลยเพราะว่ากระทะผมมันกระจายความร้อนได้ดีใช้ไฟอ่อนสุดอย่างเงี้ยมันจะทำให้ด้านนอกกรอบและข้างในไม่แฉะนะครับผมถ้าเกิดใครแบบใช้ไฟแรงๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือกว่าข้างในจะสุกข้างนอกก็ไหม้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ไฟอ่อนๆไว้ก่อน ไฟอ่อนแต่ตอนลงกระทะต้องร้อนถ้าไฟอ่อนลงกระทะไม่ร้อนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออมน้ำมันครับวันนี้บางคนบอกเฮ้ยรู้สูตรแล้วคลุกแป้งแล้วไปทอดแต่รู้ไหมว่าการปรับไฟสำคัญแค่ไหนที่ผมบอกเห็นไหมพี่ดูดิผมใช้ไฟค่อนข้างอ่อนเลยนะแต่ตอนลงอ่ะกระทะต้องร้อนถ้าไม่ร้อนมันก็จะไม่กรอบอมน้ำมันแต่พอลงไปแล้วใช้ไฟอ่อนเลยครับเราจะทอดให้กรอบถึงข้างในทอดไปเรื่อยพี่ให้มันเกรียมให้มันกรอบก่อนแล้วเดี๋ยวตอนจะขึ้นเราค่อยเร่งไฟอ่ะ พี่กระทะอีกใบหนึ่งเราจะทำตัวนี้ซอส เราจะทำซอสเอ่อซอสน้ำปลาเอาไปราดไก่ทอดราดปลาทอดได้เหมือนกันหมดเลยนะตัวนี้คือน้ำตาลปี๊บแบบห่วยสุดๆเพราะว่าของดีหมด <laughs> อันนี้ยอมรับความจริง อ่ะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปประมาณ หนึ่งช้อนเอ่ออันนี้มันคือหนึ่งช้อนพูนๆใช่ไหม เราใส่น้ำตาลเท่าไหร่เราใส่น้ำปลาเท่านั้นผมใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนพูนๆผมก็กะน้ำปลาประมาณหนึ่งถ้วยพูนๆเหมือนกันแบบนี้ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำลงไปเท่าเท่าเท่ากัน ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยพี่ทุกอย่างเท่ากันหมดพี่ถ้าเกิดพี่กลัวไม่ชัวร์พี่ใช้ตาชั่ง พี่เอาตาชั่งมาชั่งนะ เอาตาชั่งมาชั่งเลย เนี่ยอย่างละเท่าๆกันอย่างนี้เลย น้ำน้ำตาลน้ำปลาทุกอย่างเท่ากันหมด นะครับผม แล้วก็เปิดหลังจากนั้นก็แค่คนให้มันละลาย อ่ะบางคนบอกเฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นจริงเหรอพี่บุ๊กซอสน้ำปลาใช่ค่ะมันง่ายขนาดนี้แหละ แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นี้จ้ะมันต้องทำให้มันเหนียวอีกนิดนึง ซอสน้ำปลาตัวนี้อร่อยครับพี่อันนี้ก็เคี่ยวให้เดือดนะเคี่ยวให้เดือดฝั่งนี้ก็ทอดกันไปเนี่ยใจเย็นๆพี่ พี่ถ้าพี่เคยกินร้านไก่ทอดอร่อยอร่อยอ่ะอ่ะน้องฝ้ายน้องแป้งอ่ะ เคยเห็นไหมร้านไก่ทอดที่อร่อยทุกร้านอ่ะแม่งทอดนาน
ใช่ค่ะ
ร้านไหนที่ทอดเร็วๆอ่ะไม่อร่อยเพราะว่ามันจะไม่สุกถึงข้างในงั้นถ้าพี่จะทอดไก่ให้อร่อยพี่ต้องใจเย็นถ้าพี่ใจร้อนพี่ทำไก่ทอดอร่อยไม่ได้หรอก เดี๋ยวเตรียมคนแป้งไว้ก่อนอย่างนี้ นี่นะ มันมีเคล็ดลับนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ คนแป้งไว้พอซอสเริ่มเดือดซอสเริ่มเดือดแบบนี้ ก็ต้องใส่แป้งไปนิดนึงเพื่อทำให้ซอสมันเหนียว ใช้แป้งมันผสมน้ำบางๆเลยพี่นิดเดียวไม่ต้องเยอะเหมือนทำน้ำราดหน้านิดเดียวกระทะเรามันไม่ติดนะถ้าเป็นกระทะทั่วไปก็คนๆเร็วๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหนืดแต่กระทะเราพี่ดูดิน้ำกิ้งบนใบบอนชัดๆบางคนอาจจะเติมพริกไทยก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเติมหรอกเพราะว่าเมนู ไก่ทอดซอสน้ำปลาเป็นเมนูเด็กๆ ถ้าใครไม่ชอบแป้งไม่เติมก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีแป้งเนี่ยเวลาเราราดไก่แล้วมันจะไม่เกาะพี่
อืม
หนืดและนิดนึงอีกนิดนึง เติมเยอะเดี๋ยวมันจะจืดถ้าใครเติมแล้วจืดไปก็เติมน้ำตาลเติมอะไรลงไปเพิ่มได้นะไม่มีปัญหานะใส่แป้งแล้วก็ปรุงได้นะเหมือนเวลาพี่กินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าพี่ก็ปรุงเพิ่มถูกไหม ไม่ได้เป็นไรนะเนี่ยแต่ว่าพี่ต้องคนเร็วๆอย่างนี้ไม่งั้นมันจะขุ่น
ใช่ค่ะ
แป้งมันใสแล้วถ้าเป็นแป้งข้าวโพดจะขุ่นนะ ใช้ได้เหมือนกันแต่จะขุ่นนี่ใสแล้วยังไม่จบครับพี่เกือบหมดแล้วอีกนิดเดียว พี่อ่ะเอาน้ำมันที่ทอดไก่เนี่ย ใส่ไปนิดนึง มันจะทำให้ซอสพี่อ่ะเงาแล้วก็หอม ใส่ไปประมาณเนี่ยผมใส่แค่แบบประมาณ ช้อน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 ชาก็ได้อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวผมปิดให้ดูนะซอสพี่จะเงาขึ้นเห็นไหมเงาแล้ว โดนน้ำมันไปหน่อยนึงเงาไหม
เงาค่ะ
แต่แต่ไม่ใช่ไปใส่ก่อนใส่แป้งนะถ้าใส่ก่อนใส่แป้งพอใส่แป้งไปแป้งมันไปกบไงมันก็ไม่เห็นความเงาไงเนี่ยตอนจะเสร็จปุ๊บใส่น้ำมันนิดนึงขึ้นเงาเลยป่ะ
อ่า
<coughs> สวยเลยเนี่ยซอสสวยแล้ว
ค่ะพี่
ไปราดปลาก็ได้อะไรก็ได้อ่ะ
อ่า
อ่าตัวนี้ไก่เริ่มเกรียมแล้ว ไก่เริ่มเกรียมแล้วนะคราวนี้ พอรู้สึกว่าใกล้จะได้แล้วเร่งไฟหน่อย เร่งไฟขึ้นมาหน่อยถามว่าเร่งไฟตอนนี้ทำไมครับเร่งไฟเพื่อไล่น้ำมันออกแล้วก็ทำให้ไก่อ่ะตอนนี้มันจะดูยังไม่กรอบมากใช่ไหมเราทอดไปเพื่อให้มันสุกถึงข้างในแล้วเดี๋ยวเราเร่งไฟเนี่ยให้มันกรอบ นะครับผมเร่งไฟด้านด้านล่างนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาเป็นด้านหนังอีกนิดนึงหลายๆคนถามว่าทอดน้ำมันท่วมดีกว่าไหมผมบอกเลยว่าถ้าอยากได้ไก่แบนๆบางๆกรอบๆทอดแบบนี้ดีกว่าให้สัมผัสอากาศด้านหนึ่งเคยเห็นเวลาเขาทำไอ้นี่ไหม เออข้าวเกรียบอ่ะ เขาจะให้มีอากาศเข้าไปอากาศเนี่ยมันมันทำปฏิกิริยาทำให้แบบ ความชื้นหรืออะไรมันมันมันหายไปนะมันทำให้กรอบด้วยนะงั้นผมแนะนำว่าทอดแบบนี้ดีกว่าให้มันได้โดนอากาศบ้างแล้วก็เอากลับลงไปโดนน้ำมัน อย่างเงี้ย แป๊บเดียวตอนนี้เร่งไฟขึ้นมาแล้วตอนนี้ใช้ไฟแรงแล้วเดือดกรอบแล้วเดี๋ยวลงไปรอบนี้ไม่เก็ตหนังอ่ะมันขึ้นมาผึ่งข้างบน มันเพิ่งมาผึ่งข้างบนมันระบายความร้อนระบายความชื้นออกหมดแล้วแล้วพอเอาลงไปเห็นไหมมันชาหมดแล้วตอนนี้มันไล่ความชื้นออกมาแล้วเดี๋ยวหนังจะกรอบเลยแป๊บเดียวมันเหมือนกับการทำ double fry แต่ไม่ต้องทอดสองรอบอ่ะแค่ให้มันได้สัมผัสอากาศเฉยๆเพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันท่วมนะสำหรับเทคนิคนี้ นี่ลงไปแป๊บเดียวกรอบเลย หนังเริ่มกรอบแล้วดูดิดูดูมันเดือดดินะ แป๊บเดียวครับพี่ เอาขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย ดูเกรียมแล้วเห็นไหม
อืมน่ากินมาก
นี่เกรียมๆแล้วสองอันพักไว้ให้เย็นแล้วจะยิ่งกรอบนะพักไว้ให้เย็นแล้วจะยิ่งกรอบนะครับผมอ่ะ แล้วมาดูกันว่าข้างในมันเป็นอย่างที่ผมบอกไหม มันมีรอยแบบรอยเลือดไหมเอามาดูเนี่ยเห็นไหมมันต้องทอดไฟอ่อนแบบนี้พี่เห็นไหมดูดิข้างใน อืม อือหือ สุดๆเห็นไหม ไม่มีเลือดเลยครับพี่ต้องทอดไฟอ่อนแบบนี้แล้วตอนจะขึ้นค่อยเร่งไฟให้มันกรอบนะครับถ้าทอดไฟแรงตั้งแต่ต้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือข้างในมันจะแฉะ มันจะไม่สุกเนี่ยพี่ดูดิน่ากินไหม เนี่ยจบแล้วเนี่ย เนี่ยพี่ไปทำเลยลูกหลานโอ้โหเด็กๆชอบเมนูเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยกรี๊ดๆกันเลยล่ะเด็กๆอ่ะจริงๆอันนี้ผมใจร้อนไปนิดนึงคือผมจะหั่นให้พี่ๆดูจริงๆถ้าพี่ปล่อยให้เย็นแล้วค่อยหั่นจะกรอบกว่านี้นะจะกรอบกว่านี้อีก คือถ้ามันเย็นแล้วหั่นมันจะกรอบขึ้นอีกนะ เคยถ้าเกิดอันนี้ไม่เชื่อผมลองสังเกตดิเวลาไปซื้อไก่ เค เอฟ ซี อ่ะถ้าพี่ได้ไก่ใหม่ที่เพิ่งขึ้นจากเตาอ่ะ มันจะไม่ค่อยกรอบ
ค่ะใช่
เออแต่ถ้าเป็นไก่ที่มันวางอยู่ใน ในที่เขาแบบเตรียมขายแล้วอ่ะมันจะกรอบกว่านะครับผมอันนี้อันนี้คือเป็นปกติแล้วมาดูกัน
ใช่
หนึ่งคืออยากให้ดูซอสว่าน่ากินแค่ไหนแล้วสองอยากให้ดูความเวอร์ของกระทะด้วย นี่คือซอสที่เคี่ยวมาจากโอ้โห น่ากินโคตร ที่เคี่ยวมาจากน้ำตาลน้ำปลาเหนียวเหนียวนะแล้วก็ใส่แป้งเข้าไปแต่พี่ดูกระทะดิ
กระทะไม่ติดเลยค่ะ
ไม่ติดเลย เนี่ย เนี่ยดูดิ
น่ากินมาก
ดูดิ มันไม่เหมือนกับซอสน้ำปลาทั่วไปอะพี่มันเหมือนเอาน้ำราดหน้าหรือน้ำอะไรมาราดอะปลากระพงทอดราดน้ำปลาใครก็เคยกินแต่ชอบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันให้ซอสเราน้อยจังวะ
ค่ะ
มันต้องทำแบบนี้แล้วลูกค้ามันจะติดมันต้องราดกันแบบนี้เพราะว่าตอนที่เราผสมแป้งผสมอะไรลงไปมันทำให้ตัวซอสเราจืดลงเราเลยราดได้เยอะแต่ถ้าพี่เอาซอสเพียวๆมันเข้มข้นไปเวลาราดเยอะๆมันกินไม่ได้ปกติเป็นคนแบบทำอาหารแล้วไม่ค่อยชิมนะแต่วันนี้อดใจไม่ไหวจริงดูดูดูความกรอบ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงตอนจิ้มไหม แล้วดูซอสเยิ้มๆอย่างนี้ถ้าใครไม่ชอบเหนียวแบบนี้ก็ลดปริมาณแป้งเอาแต่ผมชอบอันนี้ อื้อหือ เสร็จแล้วครับไก่ทอดซอสน้ำปลาสูตรนี้ซอสน้ำปลาเอาไปราดอย่างอื่นก็ได้ราดปลาทอดราดหมูสามชั้นทอดได้หมดเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนี่คือกระทะ Happy Core จากประเทศเกาหลีครับผมเป็นคนทำการทดสอบกระทะด้วยตัวเองนะครับต้องบอกว่าไม่มีการใช้น้ำมันในทุกการทดสอบนะครับอันนี้การทดสอบแรกเราทดสอบด้วยคาราเมลครับเราใส่ลงไปนะครับผมจะเห็นว่ากระทะร้อนจนควันขึ้นเลยนะครับและก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับต้องบอกว่าลื่นมากนะครับสามารถไหลได้แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเทคโนโลยีผิวเคลือบที่เป็นไทเทเนียมนะครับตัวผิวน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเป็นตาข่ายนะครับเป็นผิวตาข่ายที่ลดการติด หรือจะลองทดสอบด้วยซอสที่เรียกว่าเหนียวมากๆอย่างน้ำมันหอยนะครับปกติน้ำมันหอยนี่เป็นอะไรที่ติดกระทะมากๆไม่มีการใช้น้ำมันก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับและที่เราบอกว่ากระทะปลอดภัยเพราะว่าไทเทเนียมนั้นไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับผมหรือจะทดสอบด้วยซอสเย็นตาโฟแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าไหลลื่นไม่มีติดเลยนะครับอันนี้ภาพจะชัดเจนมากทุกครั้งผมทดสอบด้วยตัวเองและไม่ได้ใช้น้ำมัน อันนี้ครับเราลองให้ซอสนั้นไหม้ในกระทะจะบอกว่าก่อนที่ทำซอสไหม้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเหมือนกันล้างออกง่ายๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องแช่ไม่ต้องขัดแค่เอาน้ำฉีดครับซอสเหนียวๆก็หลุดออกไปเลยครับและดูผิวกระทะไม่เสียหายเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไหม้นะครับผมต่อมาเราทำไข่เจียวครับวันนี้ผมทำด้วยกันถึงสามฟองนะครับไข่เจียวแน่นๆเลยครับจัดลงไปเลยครับและก่อนที่จะทอดเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าไม่ได้ใช้น้ำมันเช่นกันนะครับและกระทะใบนี้นะครับสามารถใช้ได้กับเตาทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาอินฟราเรดเตา induction หรือว่าเตา hot plate อะไรก็ตามใช้ได้หมดเลยนะครับผมจะเป็นเตาที่ไฟแรงก็สามารถทนความร้อนได้สูงเช่นกันครับเรียบร้อยไข่เจียวไม่มีติดครับต่อมาปราบเซียนครับทดสอบด้วยไข่ดาวแบบไม่ใช้น้ำมันจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนที่ลงไปเนี่ยดูเหมือนจะติดกระทะเลยเพราะว่าไม่มีน้ำมันอยู่เลยแต่เมื่อกระทะร้อนได้ที่ตัวผิวตาข่ายที่เป็นเทคโนโลยีใหม่จะเริ่มทำงานแล้วครับและทำให้ไข่นั้นหลุดล่อนแบบนี้ได้เลยครับจะเห็นเลยนะครับว่าหลุดออกมาเลยล่อนเลยสามฟองสบายๆไม่ต้องใส่น้ำมันครับ ต่อมาทดสอบด้วยปลาแซลมอนครับเราลองย่างปลาแซลมอนโดยที่ผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลยแล้วเอาด้านที่เป็นเนื้อลงไปก่อนเพราะปกติด้านที่เป็นเนื้อจะติดง่ายกว่าด้านที่เป็นหนังนะครับเราเอาด้านเนื้อลงเพื่อพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าย่างปลาก็ไม่ติดพอกลับด้านขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ดูความเกรียมนะครับผมเห็นไหม ความเกรียมของเนื้อปลาก็จะดูได้เลยครับว่ามันกระจายความร้อนได้ดีมากย่างสเต็กนี่ดีมากๆนะครับใบนี้นะต้องบอกว่าเรียบร้อยต่อมาเราลองมาทอดปลาแบบที่คนไทยนิยมกันก็คือทอดปลาทั้งตัวหนึ่งใช้ความร้อนสูงใช้น้ำมันท่วมๆกระทะเราไม่เป็นอันตรายแน่นอนเพราะว่าได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับได้รับมาตรฐานมอกไทยแลนด์นะครับผมตรวจสอบแล้วนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับตรวจสอบสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมก็ไม่มีนะครับผมต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆนะครับเรามีข้อมูลการตรวจสอบทั้งหมดนะครับผมสามารถขอจากทีมงานได้ถ้าใครสนใจนะครับผมอันนี้เราทอดจนเกรียมเหลืองสวยแบบนี้เลยครับไม่มีติดเลยเห็นไหมครับผมไม่มีหนังหลุดแม้แต่นิดเดียวต่อมาเราลองทดสอบด้วยการทำอาหารที่ใช้ความร้อนสูงอย่างผัดผักบุ้งไฟแดงซึ่งปกติเขาบอกว่าเตาบ้านทำไม่ได้กระทะ non-stick ทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นกระทะ Happy Core ทำได้ครับเพราะว่ากระทะใบนี้เคลือบกราฟีนนะครับเป็นวัสดุที่ช่วยนำความร้อนได้ดีทำให้กระทะที่ใช้ในบ้านเนี่ยสามารถนำความร้อนได้สูงเหมือนกระทะตามร้านอาหารตามสั่งเลยครับและใช้เตาแก๊สธรรมดาก็สามารถทำไฟลุกอุณหภูมิสูงแบบนี้ได้ทำให้ผัดผักบุ้งนั้นออกมาสีสวยน่ารับประทานครับดูได้เลยว่าผัดผักบุ้งของเราไม่มีสีดำสีคล้ำเลยนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นกระทะที่ทั้งปลอดภัยใช้งานสะดวกนะครับทำเมนูไหนก็ไม่ติดครับผมกระทะเชฟบุ๊คทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ได้กับเตาทุกชนิดและไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์แอดเชฟบุ๊คได้เลยครับหรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ครับ